ตอนนี้ก็เป็นเวลา 16 นาฬิกาแต่เป็นเวลาที่ผมต้องกลับบ้าน เมื่อผมถึงบ้านผมก็ได้ ตอนนี้ก็ถึงที่ทำงานกันแล้วนะครับ หน้าที่หลักๆของผมเลยนะครับ คือการจัดเรียงกุ้ง และการเปลี่ยนอาหารที่หมด ร้านนี้ก็มีอาหารมากมายให้เลือกหยิบกันได้ตลอดเลยนะครับ เมื่อถาดไหนหมดผมก็จะมีหน้าที่เติมถาดให้เต็ม เพื่อให้ลูกค้าหยิบได้ตลอดเวลา เวลาผมหิว ผมก็จะมาหาไอติมกินกับน้อง คนที่เป็นลูกจ้างที่นี่ก็สามารถกินอาหารได้ตลอด เวลาทำงานผมเลยไม่หิว ตอนนี้ลูกค้าก็กลับไปหมดแล้ว ก็เริ่มเก็บของกันได้เลย หลังจากเก็บของเสร็จผมก็ได้ตังค์กับข้าวกลับบ้านนะฮะ ก็ทำงานที่นี่ก็ไม่ได้เหนื่อยขนาดนั้นนะครับ เพียงแค่ว่าอาจจะกลับช้านิดหน่อย บางวันลูกค้าก็เยอะ บางวันลูกค้าก็น้อย ก็บางวันก็เหนื่อยหน่อย กลับบ้านกันดีกว่านะครับทุกคน